ทุกท่านขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Channel Football Station สถานีฟุตบอลนะครับ กับการ live score เชียร์แชมเปี้ยนชิพแมตช์ที่ สอง นะครับเลสเตอร์บุกไปเยือนฮัดเดอร์ฟิลด์ที่จอห์นสมิธสเตเดียม คือไอ้ฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ย เขาเคยอยู่พรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ โค้ชของฮัดเดอร์ฟิลด์ก็เป็นมากประสบการณ์อย่างทางด้านของนีลวาน็อกนะครับกุนซือวัย เจ็ดสิบสี่ ปีอะนะครับ คือเรียกว่าปู่ได้เลยอะปู่วานอกนะ เคยคุมไอ้ทีมอะไรนะคาร์ดิฟซิตี้แล้วเคยอยู่ในพรีเมียร์ลีกด้วย พาทีมเลื่อนชั้นได้บ่อยสำหรับนีลวานอกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้มันเป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่ง่ายนะครับพอเปิดลูกนี้แล้วโบอินาโชเข้ามือนิโคลโอกาสแรกเลสเตอร์เข้ากรอบมาแล้วครับ จากลูกโหม่งนี้ริคาโดหลุดมาปลาดปลาดขวายิงวิติก
แต่จังหวะนี้โช
แล้วที่โชโอ้โหจะซ้ำลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้โหหลุดลูกนี้ของริคาโดเปร่าให้เดนิสปลาดครับโอ้โหไปติดเซฟของนิโคลซะโอ้โหจังหวะแทงทะลุช่องของริคาโดเปร่าสวยมากมีเม้นอะไรเปลี่ยนได้กี่คนครับแชมเปี้ยนชิพน่าจะห้าเท่ากันครับเท่าพรีเมียร์ลีกแต่ว่าแค่แชมเปี้ยนชิพไม่มี วี อาร์ ครับห้าส่วนใหญ่หลายๆลีกหรืออะไรเขาก็จะเป็นห้าคนแล้วฮะ เอ็น ดี ดี ให้มาดิวิลี่ฮอลดิวิลี่ฮอลลองยัดไปที่มาวิดีดีมาวิดีดีลองยิงซ้ายลูกนี้ หนึ่งศูนย์ ครับ หนึ่งศูนย์ ครับจากสตีฟี่มาวิดีดีครับเลสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำนาที เจ็ดสิบสาม ครับโอ้โหมาสตีฟี่มาวิดีดีครับประตูแรกของเขากับเลสเตอร์ซิตี้ครับมาแล้วครับมาวิดีดียัดเสาแรกเข้าไปเลยยัดไส้เข้าไปเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับจากสตีฟี่มาวิดีดีครับเลสเตอร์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  Come on เลสเตอร์ Come on เลสเตอร์ Come on เลสเตอร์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  Deadlock Broken นะครับ หนึ่งศูนย์ ครับตีไข่แตกไปแล้วขึ้นนำครับจากสตีฟี่มาวิดีสับแล้วซ้ายยัดตรงนี้ลอดขาไปเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับหัวใจโอ้โหมาแล้วครับมาวิดีดีครับแล้วยังให้โอกาสครับครบห้าทีครบแล้วครับไม่เป่าจบอีกเอามาเลสกาบอกว่าทำไมไม่เป่าจบครับงงฮะแล้วทุ่มขึ้นมาลูกนี้ฟ้าก็โบกไปเรียบร้อยครับเลสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ไป หนึ่งศูนย์ จากซีฟี่มาวีดีดีครับเก็บอีกสามแต้มครับเป็นหกคะแนนเต็มครับสองนัดในแชมเปี้ยนชิพสามเกมของมาเลสกาชนะสามนัดรวดครับรวมในบอลถ้วยครับโอ้โหเลสเตอร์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  เออ เออเออลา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 เลสเตอร์ เลสเตอร์เลสเตอร์เรียบร้อยครับตามเป้าครับ นี่ก็ หนึ่งศูนย์ครับชนะโอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะนะครับ แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยโอ้ยเยี่ยมนะครับอาจจะหืดจับหน่อยแต่ว่า หนึ่งศูนย์ ตามที่ผมคิด เกมหน้าก็จะกลับไปเล่นในบ้านเจอคาร์ดิฟนะครับแต่อย่างน้อยตอนนี้เราได้หกคะแนนเต็มนะครับ อาจจะมีรู้สึก ไอ้นี่หน่อย อาจจะมีรู้สึกเสีย เสียวๆตอนท้ายๆแต่สุดท้ายทำได้ตามเป้า ยิงลูกเดียวแต่ก็สามแต้มเออนะครับ